สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คือคลิปทดลองไข่ภาค 2 นะครับ ทำไมถึงต้องทำภาค2ล่ะครับ ก็เพราะว่าภาคแรกที่ผมทำไปเนี่ย แล้วมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์มากมายนะครับ ทั้งให้คำแนะนำทั้งติชมต่างๆมากมาย ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาสนใจวิดีโอของผมและให้คำแนะนำนะครับคำแนะนำที่เพื่อนๆให้นะครับ มีทั้งบอกว่าให้ตากแดดทิ้งไว้ก่อนสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันมั่ง แล้วก็ให้เปลี่ยนที่มั่ง บอกว่าที่ของผมร่มมีสแลนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับ ว่าของผมมันเป็นดาดฟ้าและไม่มีสแลนนะครับ เป็นกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ นี่ผมนั่งตากแดดอยู่เลยนะครับ มาครับผมจะให้ดูครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ นี่คือดาดฟ้าผมนะครับ นี่ครับ มันเป็นลูกกรงนะครับ แต่ว่าไม่มีสแลนไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับครับ ดูนะครับ นี่นะครับ นี่คือไข่ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะครับว่าไม่มีสแลนนะครับ เป็นแบบดาดฟ้าเปิดๆเลยนะครับ แดดร้อนมากนะครับ และในการทดลองวันนี้นะครับ ผมจะเอากระทะนะครับ มาตากแดดไว้ 5 ชั่วโมงนะครับ ตากแดดไว้ 5 ชั่วโมง โดยใช้ 2 กระทะนะครับ กระทะแรกคือกระทะเทฟลอน ตัวนี้กระทะเป็นกระทะธรรมดานะครับ ที่ใช้ตามร้านค้าทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ มาดูเวลาก่อนครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 9 โมงนะครับ ผมจะทิ้งไว้ถึงบ่าย 2 แล้วเดี๋ยวเรามาตอกไข่ดูกัน ว่ามันจะได้อย่างที่เพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2นะครับ เรามาลองตอกไข่กันดูดีกว่าครับ มา นี่นะครับกระทะ2แบบนะครับ กระทะเทฟลอนกับกระทะธรรมดานะครับ โอ้โห ร้อนทั้งคู่เลย ผมว่าคราวนี้ไข่น่าจะสุกนะครับ มา เรามาลองจากเริ่มจากกระทะเทฟลอนก่อนนะครับ นี่นะครับ กระทะเทฟลอน ก็ไม่สุกอยู่ดีครับ ต่อไปมาดูกระทะธรรมดานะครับ กระทะธรรมดาก็ไม่สุกอยู่ดีครับ นี่นะครับ ฉะนั้นการทดสอบครั้งที่2นี้ก็ยังไม่สำเร็จอยู่ดีครับ ดูชัดๆนะครับทั้ง2กระทะไม่สุกทั้งคู่ครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับสรุปว่าการที่เขาบอกว่าแดดประเทศไทยสามารถทอดไข่ให้สุกได้นั้นไม่เป็นความจริงครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมวิดีโอหลายๆอันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถทำให้ไข่สุกได้ทั้งที่ผมก็ทำมาถึง2วิดีโอคลิปแล้วเปลี่ยนวิธีมามันก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดีนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำได้ยังไงแต่ผมขอยืนยันตรงนี้เลยนะครับว่าผมเอาไข่ไปตากแดด5ชั่วโมงและตอกไข่ลงไปสดๆเลยจริงๆผลก็ออกมาแบบที่เพื่อนเห็นอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่เชื่ออีกก็ลองไปทำกันเองดูได้นะครับอาจจะแตกต่างกันตรงที่ตัวอุณหภูมิหรือว่าสถานที่นะครับเพราะว่าที่ผมทดลองนี่อยู่ในกรุงเทพนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดอื่นๆก็ลองทำดูได้นะครับแล้วยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเพื่อนๆทดลองแล้วได้ผลเป็นยังไงครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมมาพิสูจน์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับทั้งทาง YouTube และ Facebook เลยนะครับถ้าผมทำได้ผมจะพยายามมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามผมทาง YouTube แล้วก็กดไลค์แฟนเพจทาง Facebook นะครับชื่อเดียวกันนะครับ555 Infinity นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ